อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็เผยนะครับว่าพายุโซนร้อนเบบินคาถึงแม้ว่าจะไม่เข้าประเทศไทยโดยตรงนะครับแต่ว่าอิทธิพลของพายุก็จะส่งผลทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากแต่ก็แต่ว่าก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ โดยตอนนี้นะครับพายุโซนร้อนเบบินคาอยู่ที่บริเวณอ่าวตังเกียกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะครับคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามตอนบนในวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่เข้าไทยโดยตรงนะครับแต่ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกชุกหนาแน่นมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและอาจทำให้การบริหารจัดการน้ำในเขื่อนหลักที่อยู่ในภาวะวิกฤตตอนนี้ต้องรีบกระทำอย่างรัดกุมมากขึ้นแต่อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ถ้าพูดถึงอุทกภัยใหญ่ ตัวอย่างของปีห้าสี่ไม่เกิดแน่นอนปีนี้นะครับเพราะว่าเขื่อนใหญ่ๆยังเรายังรับน้ำเรายังบริหารจัดการได้อยู่แต่อุทกภัยเล็กๆในพื้นที่แต่ละพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ลาดชัน นะครับของภาคเหนือของ ภาคกลางแถบเขาใหญ่ ของภาคใต้ยังเกิดได้อยู่ พื้นที่ลุ่มของภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนตั้งแต่พิษณุโลกลงมานะครับตั้งแต่บางระกำลงมาจนถึงปทุมธานียังเป็นพื้นที่ที่จะรับน้ำในช่วง เดือนกันยาตุลานี้ นะครับเพราะฉะนั้นที่ลุ่มยังไงก็คงมีที่มีท่วมแน่นอน
ในช่วงวันนี้จะไปจนถึง สิบแปด สิงหาคมนะครับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็จะอยู่ที่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยาอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกและก็ตากโดยเฉพาะจังหวัดน่านและอุตรดิตถ์ที่เป็นพื้นที่เขานะครับให้ระวังในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาเอาไว้ด้วย ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์และก็มุกดาหารภาคตะวันออกนะครับก็ได้แก่พื้นที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองชลบุรีจันทบุรีแล้วก็ตราดภาคใต้ก็พื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ต และในห้วงสัปดาห์นี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมก็คาดว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นจากปริมาณฝนจะทำให้ลำน้ำสาขาระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงได้ช้าลงขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือและติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนเบบินคาก็จะทำให้คลื่นลมในทะเลสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม